โตโยต้ารายงานยอดขายรถยนต์ในประเทศไทย ประจำเดือนเมษายน 2022 ที่มีตัวเลขยอดขายรวมทั้งสิ้น 63,427 คัน หรือเพิ่มขึ้น 9.1% ประกอบด้วยรถยนต์นั่ง 20,492 คัน เพิ่มขึ้น 20.6% รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ 42,935 คัน เพิ่มขึ้น 4.4% และกระบะขนาด 1 ตัน รวมถึงรถอเนกประสงค์ PPV จำนวน 33,629 คัน เพิ่มขึ้น 3.1% โดยค่ายรถที่มียอดขายมากที่สุดอันดับหนึ่งคือ Toyota เพิ่มขึ้น 13.2% อันดับ 2 ISUZU เพิ่มขึ้น 11% และอันดับ 3 Honda ลดลง 5.8% ส่วนยอดขายกระบะแต่ละค่ายจะมีดังนี้ ตัวเลขยอดจำหน่ายกระบะในไทย เดือนเมษายน 2022 มาเริ่มจากอันดับสุดท้ายคือ Mazda BT-50 เดือนนี้ขายได้ 51 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันในปีที่แล้ว 2% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 0.2% อันดับ 6 MG Extender 199 คัน ลดลงจากปีก่อนถึง 58% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 0.7% อันดับ 5 คือ Nissan Navara 376 คัน ลดลงจากปีที่แล้ว 43.2% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 1.3% อันดับ 4 ยังคงเป็น Mitsubishi Triton 1,678 คัน ลดลงจากปีก่อน 9.7% มีส่วนแบ่งในตลาด 5.8% Ford ยังคงครองอันดับ 3 ไว้อย่างต่อเนื่องนะครับ กับยอดขาย 2,211 คัน ลดลงจากปีที่แล้ว 2.6% พร้อมแบ่งสัดส่วนในตลาด 7.6% อันดับ 2 คือ toyota revo 10,406 คัน ลดลงจากปีก่อนเล็กน้อยอยู่ที่ 0.1% ส่วนแบ่งในตลาด 35.8% และอันดับ 1 ได้แก่ Isuzu D-Max 14,149 คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 20.7% มีส่วนแบ่งในตลาด 48.7% ส่วนยอดขายสะสมตลอดปีจะมีดังนี้ครับ